สวัสดีครับ นำท่านมาชมการ ทดสอบสมรรถภาพ ในการปั่น ครั้งที่1นะครับ ผู้เข้าทดสอบ มี4ท่านด้วยกันก็คือ พี่ศักดิ์พี่แดง พี่เอกและก็พี่พลนะครับปล่อยตัวออกมา พี่พลก็ นำริ้วเลยครับ ตามด้วย พี่แดงนะครับ นี่สองท่านอยู่ข้างหลังนี่ก็เป็นพี่เอก ยังนำพี่ศักดิ์อยู่ พี่ศักดิ์เป็นคนสุดท้าย คอยดูกันต่อไปนะครับว่า สุดท้าย ใครจะ ได้เป็นผู้ที่มีสมรรถภาพดีที่สุดนะครับใช้ระยะทาง 20 กิโลนะครับ สวัสดีครับ คณะของเราก็ผ่าน เทิร์นบ้านโมนแล้วครับ โอ้ มอเตอร์ไซค์มาอย่างเร็ว นี่คือกลุ่มผู้นำนะครับ ยังนำโดยพี่พลนะครับตามด้วยพี่แดง มาเป็นอันดับ2นะครับ คล้ายๆจะม้วนเดียวจบหรือเปล่า ไม่รอคนข้างหลังเลยครับระยะห่างก็ประมาณ 500 เมตรได้ครับ อ้าว ใกล้จะถึงเส้นชัยแล้วนะครับ นี่ผู้ตามก็จี้มาอย่าง รวดเร็วนะครับ ไม่ทราบว่าจะไล่ทันหรือเปล่า รู้สึกว่า ผู้ตามนี่ปั่นเร็วมากนะครับ คิดว่าจะมาแซงเอาตรง เส้นชัยหรือเปล่า เอามาคอยดูต่อไปครับ อีกไม่กี่อึด มองดูไกลๆคล้ายๆจะไม่ทันแล้วครับ เห็นรถพี่พลพุ่งมุ่งหน้า ออกก่อนตามด้วยพี่แดง เหมือนเดิม มาแล้วครับผู้นำครับ สมรรถภาพเยี่ยม พี่พลนะครับเข้าเป็นอันดับที่หนึ่ง <laughs> โอ้โห สมรรถภาพยอดเยี่ยมนะครับพี่พล ที่กล้องซูมดูข้างในนะครับ ด้านขวา เผื่อว่าจะมีนักปั่น แอบมานะครับแต่ไม่เห็นนะครับ โอ้โหห่างมากพี่แดงถูก พี่พลสปินห่างมากเลยนะครับ ดูว่าที่สองจะเป็นใครครับ โอ้โหห่างมากเลยนะครับ จะเป็นนาทีหรือเปล่าห่าง เห็นแล้วครับอยู่ไกลๆครับ อยู่ไกลๆกำลังมาครับกำลังมา
ทางบ้านช่างอยู่ก็สามารถติดประกาศแผ่นป้ายหาเสียงเลือกตั้ง ได้ที่บริเวณอาคารอเนกประสงค์บ้านช่างอยู่
ยังมองไม่ชัด ใครนะที่ออกเป็นอันดับสอง
ก็จะอยู่ที่บริเวณด้านหน้า
อ้าวกลับเป็นพี่ศักดิ์ครับ ตามด้วยพี่แดง โอ้โห เยี่ยมจังเลยคนสุดท้าย อยู่ห่างๆตามมาห่างๆเป็นคนสุดท้ายครับ <laughs> พี่เอกเรานั่นเองโอ้โหอ้าวโชคดีครับสมรรถภาพดีเยี่ยมทุกคน สวัสดีครับ